สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง JaoKung Kanda นะคะ วันนี้กุ้งพาทุกคนมากิน อาหารเกาหลีโบราณแท้เลยที่ร้านวังโคเรียบุฟเฟ่ชาบู and บาร์บีคิวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ แล้วก็ไปดูหน้าร้านกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะมี สาม ราคานี่ค่ะมี สาม ราคานะคะมี สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นประจำเดือนด้วยนะคะ โปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคม ฟรีเครื่องดื่ม refill กดติดตามเพจนะคะ วังโคเรียชาบู บาร์บีคิว เข้าไปในร้านกันเถอะค่ะ
ร้านเราจะมีโปรโมชั่นนะคะ กดไลค์หน้าเพจ Facebook จะฟรีน้ำดื่ม refill ให้นะคะหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นเอ่อออเดอร์เพิ่มเติมค่ะที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ สั่งได้ไม่อั้นนะคะ รับที่หลังได้นะคะลูกค้า ก็เลยที่สั่งของเรา ได้ค่ะตักอาหารในทุกโซนเลยค่ะยกเว้นอาหารในตู้ชาบูนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านวังโคเรียบุฟเฟ่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศภายในร้านมาให้นะคะ แล้วก็จะถ่ายรายอาหารมาให้ดูนะคะ ว่ารายอาหารจะมีเป็นอะไรบ้าง วันนี้กุ้งเลือกชุดอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือจะกินได้แต่เฉพาะบาร์บีคิวนะคะ ส่วนเดือนนี้จะมีน้ำฟรีให้เนาะ เมื่อกี้พี่น้องเขามาบอกก็คืออ่าถ้ากดหน้าเพจของเขาอะค่ะ ก็จะได้น้ำฟรีต่อหนึ่งคนนะคะ ต้องกดต่อหนึ่งคน ก็ไปไปดูรายการอาหารกันเนาะ ตรงนี้เป็นพวกโซนกิมจิแล้วก็ผักสดต่างๆ มีผักดองเยอะแยะเลยค่ะ มีหัวไชเท้า ถั่วงอกดอง อาหารเกาหลีเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องเคียงจะต้องเยอะเนาะ นี่ของดองเพียบเลย แตงกวากิมจิ ผักกิมจิ ไปดูรายอื่นกันต่อค่ะ มีกุ้งด้วยค่ะ แต่ลายพวกนี้คือเอ่อบาร์บีคิวหยิบทานได้ไม่อั้น ตรงนี้เป็นเนื้อวัวค่ะ แล้วก็อกไก่ ตรงนี้เป็นเนื้อหมูติดมัน วังก็คือน่าจะมีใส่ซอส ซอสสูตรเฉพาะของเขาอะค่ะ นี่ก็เป็นสันคอหมูวัง ด้านนี้ก็เป็นหนังหมูสไปซี่ อันนี้จะเป็น เอ่อ หมูสไปซี่โกจูจังค่ะ อันนี้จะเป็นหมูมิโซะ อันนี้จะเป็นนี่ไงคะ สันคอหมูที่แบบว่ายังไม่ได้หมัก ส่วนเนี้ยจะเป็นซอสวัง ซอสวังเปรี้ยวหวานเค็ม นี่จะอยู่ในไห ก็จะมีแบบ พวกแอปเปิลเออใช่ มีแอปเปิลอยู่ข้างใน เป็นน้ำหมัก น้ำเหมือนแบบน้ำแอปเปิลหมัก แล้วก็สามชั้น มีแบบลายอาหารแบบสำเร็จแล้วก็มีนะคะ แบบนี่ก็จะมีพวกข้าวผัดกิมจิ อันนี้ไก่ตุ๋นเกาหลี มันจะเป็นไส้กรอกแดง ไส้กรอกผัดผัดไส้กรอก อืม หมูผัดกิมจิค่ะ อันนี้จะเป็นจับแชร์ ส่วนอันนี้เป็นไก่ ใช่ไหม ใช่ไก่ทอดเกาหลี อ๋อไม่ใช่พูดผิด อะไรก็ไม่รู้ นี่ถ้าไก่ทอดอยู่นี่ มีกระต๊อกปอกกี ออกโซนคิมบับกับข้าวห่อสาหร่ายค่ะ ของทานเล่น แบบสาหร่ายม้วนทอดเกี๊ยว มีพวกโอเด้งด้วย นี่ค่ะ อยากกินก็เอาไปแช่ไว้อย่างนี้
พี่น้ำจิ้มอะไรวะ
ค่ะนอกเหนือจากรายอาหารที่กุ้งไม่ถ่ายมาให้ดูแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังสามารถสั่งอาหารกับน้องพนักงานเพิ่มได้นะคะ ก็จะเป็นพวกอ่ารามยอน หรือที่เรียกกันว่ามาม่าเกาหลีนะคะอุ้ย ค่ะแล้วก็จะมีตัวผักยำค่ะ โรยงาด้วย ผักยำโรยงาเนาะ หอมงา หอมมาก มาม่า มา
มาม่าเกาหลีเหรอ
มาม่าได้ ชิม ร้อนร้อน อืมอร่อย ใช้ซูสกับมาวินฟินเวอร์ไหม
อืม
เอาค่ะ
อืม
จะซูสให้ดูนะคะ ลุย ยอม อร่อยเส้นเหนียวอร่อยสุด อืม ไป ไปกินอย่างอื่นกันค่ะ มันกินหมูผัด พร้อมกินค่ะ อืม อร่อย ใส่เนี้ยคือแตงกวาดองถั่วงอกดอง นี่ค่ะ
นี่เขาเรียกกินแบบเกาหลีป่ะ
เกาหลีค่ะ
เกาหลีแล้วร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยป่ะ
ไม่แน่ใจว่าร้อยหรือล้าน ต้องไม่แน่ไม่ร้อยหรือล้าน ถ้าใครกินถูกต้องก็บอกด้วยนะคะ อันนี้กินแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารู้แน่อันนี้ใส่ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกผัดแตงกวา เอาเท่านี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
กินค่ะ
เอาเลยค่ะ
รสชาติอร่อยมากค่ะ ไม่ไม่ต้องจิ้มเลย หมายว่าแล้วแต่คนชอบนะ
อืม
ของฉันไม่ต้องจิ้มเลยเพราะฉันกินกับพวกเครื่องเคียงเนี่ย
ครับ
ก็อร่อยละ ลองแบบกินแบบไม่ต้องใส่เครื่องเคียงไหม
หนังมันอร่อยกันลองชิม
อ๋อ
ไม่ใช่หนัง
หนังเหรอ ละครเหรอ
เออ จ้ะ
จ้ะ หนังมันจิ้มกับซีฟู้ดแล้วกันนะ
ได้
ตัวเลี่ยน มาค่ะ ไม่รู้ว่าไง ขออนุญาตเก็บกัน เพราะหนังอ่ะ ก็อร่อยแต่ฉันไม่ชอบ
อืม
อร่อยดีอ่ะอืมมีเคล็ดลับมาบอกนะคะเตา
อ่า
เตานะคะ ถ้าเราเปิดไฟแบบอ่อน ตรงกลางเนี่ยมันจะอ่อนนะ มันมันมันใกล้เกินโอเคตรงกลางเนี่ยมันจะอ่อนนะ แต่ข้างๆเนี้ย มันจะร้อน รอบแรกอ่ะ ฉันอ่ะเอาไอ้หมูเนี้ยที่ย่างสุกแล้วนะ
ครับ
ไปไว้ข้างๆนี้
สุกเร็วเลย
ไหม้หมดเลย สุกอะไรดำเป็นถ่านเลยกินแทบไม่ได้
อืม
หมูเคียว แม่พูดผิดหมูคัง
อะไรอ่ะ
ก็หมูที่เขาหมักกับกับซอสสูตรของทางร้านของเขาอ่ะมันจะเป็นซอสที่แบบ แอปเปิ้ล มันจะเป็นซอสแบบแอปเปิ้ลหมัก อืม หมูคังอ่ะ ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะ อร่อยค่ะ หมูมีความนุ่ม หมูอันนี้ก็อร่อย หมู หมูซอส ซอสวัง หมูซอสวังอร่อยดี หมูสามชั้นก็ดี อืม หมูที่เขาหมักไม่ว่าจะเป็นหมักซอสวังหมักซอสโคชูจังหมักมิโซะ ดีมาก ก็ เดี๋ยวชิมผัดกิมจิเนาะ กินขาตากล้องตามไม่ทัน อืมผัดอร่อย ที่เนี่ยเออเจ้าของร้านอ่ะเขาเป็นเจ้าของคนเกาหลีนะ อืมเดี๋ยว ไส้กรอก อืม ไส้กรอกดี ชิมโอเด้งบ้าง อืม อร่อยตามสไตล์ห่อหมก
สไตล์อะไรนะ
ห่อหมก
ฮอร์โมคืออะไร
ห่อหมกไง
<laughs> ฮอร์โมก
ง่ายโอเด้งเขาเรียกว่า อะไรหมกมกเนี่ย
ครับ
ก็กุ้งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็อยากทานอาหาร เอ่อเกาหลีเป็นบาร์บีคิวนะคะก็แนะนำเป็นร้าน คังโคเรีย บาร์บีคิวค่ะมีสามราคาให้เลือกนะคะมีเอ่อราคาของชาบูแล้วก็ราคาของบาร์บีคิวแล้วก็ราคาของชาบูพร้อมกับบาร์บีคิวนะคะก็จะมี สองสามเก้าสองเก้าเก้าสามร้อยสี่สิบเก้าค่ะเดือนมีนาคมนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นเป็นฟรีน้ำให้ค่ะก็คือเพื่อนๆก็ต้องกดไลค์หน้าเพจเขานะคะอันนี้กุ้งไม่ใช่ช่องอ่า YouTube ที่มาถ่าย ทำแต่ว่าเรามาถ่ายกันหน้างานเลยก็คือเรากินแบบไหน อร่อยไม่อร่อยก็บอกกันตรงๆไปเลยค่ะ งั้นจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้ากุ้งเจอร้านอันไหนอร่อย ดีมีคุณภาพจะเอามาลงให้อีกค่ะค่ะ บ๊ายบาย